สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการพูดคุยที่เราจะพาไปสัมผัสเรื่องเขย่าวขวัญกันแบบ เน้นๆเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประสบการณ์หลอนแบบล้วนๆเลย คือเน้นความรู้สึกน่ากลัว ขนหัวลุก ตามที่ได้รับฟังมาจากเรื่องเล่าส่วนตัว หรือตำนานพื้นบ้านต่างๆ ก็บอกเลยว่าเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราจะพาไปสำรวจประสบการณ์ขนหัวลุกเนี่ยหลายรูปแบบเลยนะครับ ทั้งแบบเผชิญหน้ากับอะไรลี้ลับในที่เปลี่ยวๆตอนกลางคืน หรือว่าเจอเรื่องแปลกๆในบ้าน ซึ่งเราคิดว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเรื่องที่น่ากลัวเป็นพิเศษเลย อย่างเรื่องผีปอบ ที่เขาว่ากันว่าซ่อนตัวอยู่ในร่างคนใกล้ๆตัวเรานี่แหละ
อือันนี้น่ากลัวจริง
ขอย้ำอีกทีนะครับว่า ครั้งนี้เราจะลงลึกไปกับความรู้สึกกลัวจริง ๆ ที่คนในเรื่องเล่าเขาเจอมาเลย เหมือนเรานั่งฟังเพื่อนเล่าประสบการณ์สยองขวัญให้ฟังกันจริง ๆ คือไม่ได้เน้นวิเคราะห์หาเหตุผลอะไรมากมาย แต่เน้นอารมณ์ความรู้สึกขนหัวลุกล้วนๆ
ใช่ค่ะ เรื่องราวพวกนี้มันสะท้อนความกลัวที่อยู่ในใจคนเราลึกๆนะคะ ต่อสิ่งที่มองไม่เห็นอธิบายไม่ได้ ซึ่งความเชื่อแบบเนี้ยก็อยู่กับสังคมเรามานานแล้ว การได้ฟังเรื่องราวพวกนี้จะทำให้เราสัมผัสได้ถึงมิติของความกลัวในรูปแบบต่างๆ ที่ผู้คนเขาถ่ายทอดกันมาจากประสบการณ์จริง
เอาล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่า กับการเผชิญหน้าในความมืดที่เปลี่ยวๆ เรื่องนี้มาจากคุณต้อมครับ ที่การเดินทางกลางคืนครั้งหนึ่ง กลายเป็นเรื่องสุดหลอนไปเลย
ค่ะ เป็นยังไงคะ
คือคุณต้อมเนี่ยขับรถพาครอบครัวกลับบ้านที่สกลนครตอนดึก ๆ เลยครับ แล้วก็เปิด GPS นำทางไป ทีนี้ปรากฏว่า GPS พาเลี้ยวเข้าซอยเล็ก ๆ ขับไปเรื่อยๆ จากถนนหมู่บ้านกลายเป็นทุ่งนา ถนนลูกรังแล้วก็เข้าสู่ทางเปลี่ยวที่แบบมืดสนิทเลยครับ ไม่มีไฟเลย
โห นึกภาพตามแล้วน่ากลัวนะคะ
ใช่ครับสองข้างทางเป็นสวนยางสวนอ้อย บรรยากาศนี่วังเวงมากๆ แม่กับภรรยาในรถก็เริ่มใจไม่ดีแล้ว บอกว่าทางมันเปลี่ยวไปหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
อืม ก็คงเริ่มกลัวกันแล้ว
ครับ แต่คุณต้อมก็คิดว่า เอ้า มาถึงนี่แล้วก็ต้องไปต่อสิ จังหวะที่ขับไปบนถนนดินแดงมืดๆนั่นแหละครับ สายตาดันเหลือบไปเห็นชายแก่คนหนึ่งหลังคมค่อมกำลังเดินอยู่ริมถนนคนเดียวเลยครับ ในความมืดแบบนั้นเลย
ฮะ เดินคนเดียวกลางคืนในที่เปลี่ยวแบบนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ คุณต้อมก็แปลกใจมาก ว่าใครมาเดินอะไรตอนนี้ แต่ก็ไม่กล้าจอดถามไงครับ ได้แต่ชะลอรถขับผ่านไป พอรถกำลังจะผ่านไป ชายแก่คนนั้นก็หันหน้ามาสบตาพอดี
โห
สายตาเหมือนจ้องทะลุกระจกเข้ามาเลย คุณต้อมบอกว่าตอนนั้นขนลุกซู่ไปทั้งตัวเลย รีบเหยียบคันเร่งผ่านไปเลยครับ
แค่คิดก็ขนลุกแล้วค่ะ การสบตาแบบนั้น
แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ คืนนั้นคุณต้อมฝัน ฝันว่าไปอยู่ที่ป่าช้า แล้วเจอชายแก่คนเดิมเป๊ะเลย
เอ้า เจอในฝันอีก
ใช่ครับ แต่ในฝันน่ากลัวกว่าเดิมมาก คือผอมจนเห็นแต่กระดูก หน้าเหมือนหัวกะโหลกเลย แล้วก็ได้ยินเสียงแม่ยายตะโกนมาในฝันว่า อย่าไปยุ่งกับตาคนนั้นนะ เขาผิดของ
ผิดของ
ครับ พอชายแก่ได้ยินก็หันมาทำหน้าเหมือนไม่พอใจสุดๆเลย คุณต้อมสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที หลอนจนนอนต่อไม่หลับเลยคืนนั้น
โหการเจอคนในที่เปลี่ยวกลางดึกแบบนั้นมันก็ชวนให้รู้สึกไม่ดีอยู่แล้วนะคะ ยิ่งสายตาที่จ้องมองมาแบบนั้นอีก มันกระตุ้นความกลัวได้ง่ายมาก แล้วพอมีความเชื่อเรื่องผิดของเข้ามาเสริมในฝันอีก ซึ่งอาจจะหมายถึงการไปล่วงเกินหรือทำอะไรให้วิญญาณเขาไม่พอใจ มันยิ่งตอกย้ำความรู้สึกว่าการเจอชายแก่คนนั้นมันไม่ใช่เรื่องปกติแน่ๆ เป็นความกลัวที่เกิดจากสถานการณ์แล้วก็สิ่งที่คาดไม่ถึงจริง ๆ ค่ะ
แค่ฟังก็รู้สึกเย็นวาบเลยครับ จากถนนเปลี่ยวมาต่อกันที่เรื่องในป่ากันบ้าง เรื่องนี้ของคุณอาจครับ ซึ่งการไปเก็บว่าวตอนเช้ามืดทำให้เจอประสบการณ์ที่ลืมไม่ลงเลย
ว้าวตอนเช้ามืดเหรอคะ
ใช่ครับ คุณอาจเล่าว่าไปเล่นว่าวทิ้งไว้ แล้วตอนตี 5ก็ออกไปตามเก็บ เดินตามสายเชือกเข้าไปในป่า มันป่าอ้อย ตอนนั้นยังมืดอยู่เลย ใช้ไฟฉายมือถือส่องทางไป พอเจอเชือกก็เริ่มดึงครับ แต่รู้สึกเหมือนมีคนดึงสู้จากปลายสาย
ฮะ มีคนดึงสู้
ใช่ครับ ยื้อกันอยู่พักหนึ่ง คุณอาจเลยเดินตามเชือกไปดูกะว่าใครมาแกล้งหรือเปล่า ปรากฏว่าพอไปถึงที่ว่าวตก กลับเป็นที่โล่งๆ ไม่มีใครเลยครับ
อ้าว แล้วใครดึงล่ะคะนั่น
นั่นแหละสิครับกำลังงงๆอยู่ ก็มีเสียงคนทัก มาทำอะไร คุณอาจสะดุ้งเลย หันไปเจอผู้ชายผอมๆ คนหนึ่งนั่งพิงรั้วสูบยาเส้นอยู่ เห็นแต่แสงไฟแดงๆ ที่ปลายยาเส้นนะครับ
อืม เจอคนแถวนั้น
คุณอาจก็คิดว่าเป็นคนแถวนั้น เลยตอบไปว่ามาเก็บว่าว แล้วก็คุยกันสองสามประโยค ถามชื่อกัน คุณอาจบอกชื่อตัวเองไป แต่ไม่ได้ถามชื่อตาคนนั้น แล้วก็ขอตัวกลับ
ค่ะ
พอกลับมาบ้านเล่าลักษณะตาคนที่เจอให้แม่ยายฟังเท่านั้นแหละ แม่ยายหน้าซีดเลย บอกว่าตาคนนั้นน่ะ ตายไปนานแล้ว
โห
ลักษณะแบบนั้นในหมู่บ้านมีแค่คนเดียว คุณอาจขนลุกเกลียวเลยครับ ไม่คิดว่าตัวเองยืนคุยกับผี
โอ้โห อันนี้น่ากลัวมาก คุยกับคนตายโดยไม่รู้ตัว
ยังมีอีกนะครับ ปีต่อมาน้องที่ชื่อสองมาเล่นว่าวด้วย ว่าวตกที่เดิมเป๊ะเลย น้องสองอาสาไปเก็บคนเดียว วิ่งหน้าตาตื่นกลับมาไม่พูดไม่จา รีบกลับบ้านเลย
อ้าว เป็นอะไรไปอีก
วันต่อมาไปเล่นอีก ว่าวตกใกล้ๆที่เดิม แต่มันดันไปอยู่กลางป่ามันเอง เลยให้น้องอีกคนชื่อเอไปเก็บ ตอนนั้นน้องสองก็มองตามไป แล้วน้องสองเห็นผีตาแก่คนเดิมยืนอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่ทำให้น้องสองช็อกคือ ตาแก่ไม่มีข้อเท้าครับ
ฮะ ไม่มีข้อเท้า
ใช่ครับ น้องสองกลัวจนจับไข้เลย ย่าของน้องสองที่เป็นคนมีวิชาก็ไปดูให้ บอกว่าตรงนั้นน่ะ เป็นที่เผาศพเก่า ผีเขาไม่พอใจที่ไปเอาของของเขา คือว้าว ในที่ของเขาต้องไปขอขมาถึงจะหายป่วย
อ๋อ ที่แท้เป็นที่เผาศพเก่า การเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราคิดว่าเป็นคน แต่กลับมารู้ทีหลังว่าไม่ใช่คนนี้มันน่าขนลุกมากเลยนะคะ ยิ่งเป็นในสถานที่ที่มีประวัติอย่างที่เผาศพเก่าด้วย ความรู้สึกเหมือนถูกหลอก ถูกจ้องมอง โดยที่ตอนแรกเราไม่รู้ตัว แล้วภาพที่เห็นชัดๆ อย่างการไม่มีข้อเท้านี่ มันเป็นภาพติดตาที่สร้างความกลัวได้รุนแรงจริง ๆ มันตอกย้ำความเชื่อเรื่องวิญญาณเจ้าที่ที่ยังคงวนเวียนอยู่ในที่ของตัวเองอะค่ะ
เพื่อนรวม 5 คนที่สุพรรณบุรี กลุ่มนี้เขาค่อนข้างระวังตัวเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ คือไม่พูดคำหยาบ ไม่ทักมั่วซั่ว ถ้าไม่ได้ยินเสียงเรียกแล้วไม่เห็นตัว ก็จะไม่ขานรับอะไรแบบนี้
ค่ะ
ก็ถือว่าเตรียมตัวดีนะคะ ครับ คืนนั้นหลังสวดมนต์ขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง ก็เข้านอนกันประมาณตี 2คุณการได้ยินเสียงหมาหอนรับกันเป็นทอดๆ มาแต่ไกลเลย ก็เริ่มใจคอไม่ดีแล้ว
อืม เสียงหมาหอนกลางคืนนี่ก็ชวนหลอนเหมือนกันนะ
ใช่ครับ พอตี 4แฟนกับเพื่อนอีก2 คนเขาออกไปเดินขึ้นยอดเขากัน เหลือคุณการอยู่ในเต็นท์คนเดียวกำลังเคลิ้มเคลิ้มจะหลับ ก็ได้ยินเสียงรูดซิปเต็นท์ครับ
อะ ทั้งที่อยู่คนเดียว
ใช่ครับ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ แล้วตามมาด้วยเสียงสะอื้นเบาๆ แล้วก็เสียงเหมือนคนกำลังกินข้าวดังแจ๊บแจ๊บแจ๊บอยู่หน้าเต็นท์
โห เสียงกินข้าวนี่นะ
คุณการก็ฝืนลืมตาดู เห็นภาพเหมือนประตูเต็นท์มันเปิดออก ทั้งที่จริงๆเต็นท์ปิดอยู่นะครับ แล้วมีผู้หญิงผอมซีด ผมยาวชุดขาว นั่งชันเขาก้มหน้าก้มตากินข้าวอยู่ตรงนั้นเลย ท่าทางเหมือนหิวโหยมากๆ แต่ก็ยังสะอื้นไปด้วย
โอ้โห เห็นเป็นตัวเลยเหรอคะ
ครับ เห็นแบบนั้นคุณการก็รีบหลับตาคลุมโปงเลย กลัวจนตัวสั่นไปหมด
ไม่แปลกใจเลยค่ะ
เช้ามาเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนชื่อโมที่นอนเต็นท์ข้างๆ ก็เจอเหมือนกัน บอกว่าตอนเช้ามืดได้ยินเสียงคนเรียกชื่อ พี่โม พี่โม พอเปิดเต็นท์ดูก็ไม่มีใคร
อ้าวโดนกันหลายคน
ครับ ส่วนเพื่อนผู้ชายอีกเต็นท์หนึ่งก็บอกว่าทั้งคืนเลยรู้สึกเหมือนมีคนเดินวนรอบๆเต็นท์บนแคมปิ้งที่เป็นไม้ไผ่นะครับ เสียงดังแกรบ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 ไม่หยุดเลย ตอนแรกก็นึกว่าหมา แต่พอเช้ามาดูไม่มีรอยเท้าหรือรอยรื้อถุงขยะอะไรเลย ขนลุกกันทั้งกลุ่มเลยครับ
ความเงียบและความไม่คุ้นเคยของป่าตอนกลางคืนนี้มันขยายความรู้สึกกลัวได้ดีจริง ๆ นะคะ เสียงเล็กๆ น้อยๆ ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ง่ายเลย การได้ยินเสียงคนกินข้าว หรือเสียงรูดซิปทั้งที่อยู่คนเดียวนี่มันน่าขนลุกมาก แล้วการที่หลายคนเจอประสบการณ์แปลกๆ พร้อมกัน มันยิ่งทำให้เชื่อว่าไม่ได้คิดไปเอง แต่มันอาจจะมีบางสิ่งอยู่แถวนั้นจริง ๆ ความรู้สึกไม่ปลอดภัยมันคืบคลานเข้ามา แม้จะอยู่ในเต็นท์ก็ตามนะคะ
หลอนยกแคมป์เลยทีเดียวครับ ทีนี้เราขยับเข้ามาใกล้ตัวอีกนิดกับความสยองที่เกิดขึ้นในบ้านที่ที่ควรจะปลอดภัยที่สุด เรื่องนี้จากคุณต้นอ้อครับ ตอนไปนอนค้างบ้านเพื่อนชื่อบี
ค่ะ ในบ้านเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คืนนั้นคุณต้นอ้อทะเลาะกับแฟน ก็เลยนอนไม่หลับ กระสับกระส่ายจนตี 2กว่า พอเริ่มเคลิ้มเคลิ้มจะหลับ ก็รู้สึกเหมือนโดนผีอำครับ ขยับตัวไม่ได้เลย
อ๋อ อาการผีอำ
ครับ แล้วเรื่องน่ากลัวก็เริ่มขึ้น คือรู้สึกว่าปลายเตียงมันยุบลง พอลืมตาดู เห็นเป็นร่างผอมๆ ค่อยๆ ปีนขึ้นมาบนเตียง แล้วคลานมาคร่อมทับหน้าอก เอาเข่ากดแขนไว้เลยครับ
โห มาทับเลยเหรอ
ใช่ครับ จากนั้นร่างนั้นก็ก้มหน้าลงมาใกล้มากๆ จนได้กลิ่นเหม็นสาบเหมือนหนูตายติดจมูกเลย แล้วมันก็อ้าปากแลบลิ้นเลียหน้า เลียคอคุณต้นอ้อวนไปวนมา
อือหือ ขนลุก
มือมันก็ลูบไล้ไปทั่วตัวพร้อมกับหัวเราะเบาๆ ในลำคอเหมือนสะใจ <laughs> อะไรแบบนี้ น่าขยะแขยงและก็น่ากลัวสุดๆ เลยครับ
ฟังแล้วยังรู้สึกแย่เลยค่ะ
คุณต้นอ้อกลัวจนแทบสิ้นสติเลยครับ พยายามสวดมนต์ได้แค่นะโมตัสสะวนไป ใจก็นึกถึงพ่อแม่ขอให้ช่วย จนราวๆตี 3ก็หลุดออกมาได้ พอรู้ตัวรีบลุกพรวดเลย สิ่งที่ทำให้สยองที่สุดคือ บนหน้ายังมีคราบน้ำลายเหนียวๆเหม็นๆติดอยู่จริง ๆ ครับ
ฮะ มีคราบติดอยู่จริงๆเหรอคะ
ใช่ครับ เพื่อนที่ชื่อบีตื่นมาเห็นยังตกใจเลย คืนนั้นนอนไม่หลับทั้งคู่ แล้วคุณต้นอ้อก็ไม่กล้ากลับไปนอนบ้านนั้นอีกเลย ไม่รู้ว่าผีตัวนั้นเป็นใคร เพราะคนในบ้านเพื่อนก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน
ที่มีสัมผัสทางกายที่ชัดเจนขนาดนี้ ทั้งกลิ่นเหม็นสาบเหมือนของเน่า และโดยเฉพาะคราบน้ำลายที่ยังติดอยู่เนี่ย มันทำให้ประสบการณ์นี้มันจริงจนน่าขนลุกเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่ความฝัน แต่เป็นความรู้สึกถูกล่วงละเมิด โดยสิ่งที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้จริง ๆ เป็นความสยองที่ติดอยู่ในความทรงจำไปตลอดเลยนะคะ แบบนี้
สยองขวัญมากจริง ๆ ครับ มาถึงเรื่องที่หลายคนน่าจะกลัวเป็นพิเศษนั่นคือ ผีปอบ ความน่ากลัวของปอบคือ มันไม่ได้อยู่ไกลตัว แต่อาจแฝงอยู่ในร่างของคนที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยแหละครับ
ใช่ค่ะ ปอบนี่เป็นตำนานที่น่ากลัวมาก
ตามความเชื่อนะครับ ปอบคือผีที่เข้าสิงคน แล้วก็จะกินของดิบของคาว หรือบางทีก็กินตับไตไส้พุงของคนที่ถูกสิงเลย ว่ากันว่าอาจจะเกิดจากคนที่เรียนวิชาอาคม แล้วทำผิดข้อห้าม ที่เรียกว่าคลำนะครับทำให้ของเข้าตัว
อ๋อค่ะ
หรือบางทีก็เกิดจากการสืบทอดทางสายเลือด เป็นปอบเชื้อ ความน่ากลัวคือเราอาจไม่รู้เลยว่าใครคือปอบ จนกว่าเขาจะแสดงอาการออกมา
ใช่ค่ะ ปอบเป็นความกลัวที่ฝังรากลึก โดยเฉพาะในบางภูมิภาค ความคิดที่ว่าคนใกล้ตัวอาจจะไม่ใช่คนจริง ๆ แต่เป็นผีร้ายที่จ้องจะทำร้ายเรา มันเป็นอะไรที่น่าหวาดผวามากจริง ๆ มักจะถูกเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ร้ายๆ การเจ็บป่วยหรือการตายที่ผิดปกติในชุมชนนะคะ
เรามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับปอบที่น่ากลัวมากๆมาฝากกันครับ เรื่องแรกจากคุณแนทเล่าถึงตอนที่หมู่บ้านของเธอเจอปอบอาละวาดหนักเลย
เป็นยังไงคะอาละวาดหนักนี่
คือเริ่มจากมีคนในหมู่บ้านตายติดต่อกันหลายคนแบบผิดปกติครับ เมรุนนี่แทบไม่ได้พักเลย แล้วน้าของคุณแนทก็ฝันเห็นหมาดำตัวใหญ่ ตาแดงก่ำวิ่งไล่กัด ซึ่งถือเป็นลางร้ายตามความเชื่อ
อืมลางไม่ดีเลย
จากนั้นไก่ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ก็เริ่มตายโดยไม่ทราบสาเหตุ ตายกันเยอะเลย
ค่ะ
เรื่องมาหนักขึ้นเมื่อยายหมีในหมู่บ้าน ซึ่งปกติท่านเป็นคนเรียบร้อยใจดี จู่ๆก็ถูกปอบเข้าครับ กลายเป็นคนหยาบคายด่ากราด แลบลิ้นปลิ้นตาน่ากลัวมาก ผิดจากนิสัยเดิมไปเลย
โห เปลี่ยนไปเป็นคนละคน
ครับยายหมีเล่าทีหลังว่าก่อนจะเป็นเนี่ยได้ยินเสียงเพลงงานศพดังมาจากโทรศัพท์มือถือ พอเปิดประตูบ้านจะไปทิ้งขยะ ก็รู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆพัดเข้าตัว แล้วก็วูบไปเลย ไม่รู้สึกตัวอีกเลย
อ๋อ มีเหตุการณ์ก่อนโดนเข้าสิง
ชาวบ้านเลยไปตามหมอธรรมในหมู่บ้านชื่อตาชุ่มมาไล่ให้ยายหมีก็หายครับ แต่ปอบก็ยังไม่หยุดไปเข้าคนอื่นต่ออีก ตาชุ่มต้องตามไล่แทบทุกวัน
เอาไล่แล้วก็ยังไปเข้าคนอื่นได้อีก
ใช่ครับ จนชาวบ้านคิดว่าไม่ไหวแล้ว เลยลงขันกันจ้างหมอผีจากสุรินทร์มาทำพิธีใหญ่เลย ใช้ไม้เสี่ยงทายไล่จับปอบใส่หม้อดิน ปรากฏว่าจับได้ถึง 89 ตัวครับ
89 ตัว เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ หม้อดินวางเรียงกันเต็มหมู่บ้านเลย น่าขนลุกมาก
ค่ะ
แต่จุดที่พีคและน่ากลัวที่สุดคือหนึ่งอาทิตย์หลังจากนั้น ตาชุ่มหมอธรรมที่ทุกคนนับถือ กลับเสียชีวิตกระทันหันครับ
อ้าว ตาชุ่มเสียเหรอคะ
ใช่ครับ ตอนนั้นเองที่ความจริงปรากฏ ชาวบ้านถึงรู้ว่าตาชุ่มเองก็เป็นปอบ และอาจจะเป็นต้นตอของเรื่องทั้งหมดด้วย
ฮะ หมอทำเองก็เป็นปอบเหรอคะ
ใช่ครับ สร้างความช็อกและความหวาดกลัวให้คนทั้งหมู่บ้านเลย เหมือนคนที่ไว้ใจที่สุด กลับกลายเป็นศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดไปซะงั้น
โห อันนี้น่ากลัวจริงๆค่ะ หักมุมแบบคาดไม่ถึงเลย
อีกเรื่องเกี่ยวกับปอบครับ มาจากประสบการณ์ตรงของครอบครัวผู้เล่าท่านหนึ่ง เรื่องนี้เกิดกับคุณพ่อของเขา
ค่ะ คุณพ่อเป็นอะไรคะ
คุณพ่อซึ่งปกติแข็งแรงดีมาตลอด จู่ๆก็ปวดท้องรุนแรงมากๆครับ ไปหาหมอกี่ที่ก็บอกแค่ว่าเป็นโรคกระเพาะ กรดไหลย้อน แต่กินยาก็ไม่หาย ปวดทรมานมากไข้สูงนอนครางทั้งคืน
อืม อาการเหมือนจะหนักนะคะ
ครับ จนต้องพาไปโรงพยาบาลใหญ่ ตรวจละเอียดทุกอย่างเลย ทั้งเลือด เอ็กซเรย์ส่องกล้อง CT สแกน แต่หมอกลับหาสาเหตุไม่เจอครับ ให้ยาฆ่าเชื้ออยู่ 7 วันก็ไม่ดีขึ้น แถมยังมีอีกามาเกาะตึกร้องทุกวันอีก เป็นลางแปลก
ฮะ ตรวจไม่เจออะไรเลยเหรอคะ ทั้งที่อาการหนักขนาดนั้น
ๆ ใช่ครับ สุดท้ายครอบครัวก็เลยโทรไปปรึกษาพระที่นับถือ ท่านก็เมตตานั่งสมาธิดูให้ แล้วบอกว่า พ่อโดนคนทำของใส่ ส่งปอบแก่กล้ามาสงตนเพื่อจะเอาชีวิต
โห ปอบสองตนเลยเหรอคะ
ครับ ต้องรีบแก้ ท่านก็ให้วิธีมา คือเอาเสื้อผ้าพ่อไปทำพิธี เอาของขลังมาให้ติดตัว แล้วก็ทำพิธีจับปอบสองตนนั้นใส่หม้อดิน ไปฝัง แถมยังรู้ชื่อคนทำด้วยนะครับ ถามจากปอบตอนจับได้เลย
รู้ตัวคนทำด้วย
ครับ แล้วก็เหลือเชื่อมากครับ หลังจากทำพิธีเสร็จ พ่อหายปวดท้องเป็นปลิดทิ้งทันทีเลย
หายเลยเหรอคะ
ครับ หมอที่โรงพยาบาลงงไปเลย สรุปผลว่าเป็นไข้ไม่ทราบสาเหตุ พ่อเล่าทีหลังว่าตอนปวดน่ะ มันทรมานเหมือนมีมีดมาแทงท้องคาไว้ตลอดเวลาเลย
สองเรื่องนี้ชี้ให้เห็นถึงความน่ากลัวของปอบในแง่ที่มันถูกใช้เป็นคำอธิบายสำหรับความเจ็บป่วยหรือโชคร้ายที่หาคำตอบแบบปกติไม่ได้เลยนะคะ เมื่อการแพทย์แผนปัจจุบันไปต่อไม่ได้ ความเชื่อเรื่องปอบและไสยศาสตร์ก็เข้ามามีบทบาท มันสะท้อนความกลัวต่อพลังที่มองไม่เห็น และบางทีก็อาจจะสะท้อนความขัดแย้งในชุมชน ที่อาจนำไปสู่การทำร้ายกันด้วยวิธีลี้ลับแบบนี้ ความรู้สึกว่าอาจมีคนจ้องทำร้ายเราด้วยวิธีเหนือธรรมชาติมันน่ากลัวจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วยิ่งมีตำนานปอบที่เล่ากันว่า โหดมากๆ อย่างเรื่องนางบุญมีที่มหาสารคาม ที่ลือกันว่ากรีดท้องตัวเองกินลูกในไส้ แล้วกลายเป็นปอบออกอาละวาด ยิ่งทำให้ภาพของปอบมันน่าสยดสยองเข้าไปใหญ่เลย
ค่ะ ตำนานพวกนี้ยิ่งเสริมความน่ากลัวเข้าไปอีก
เรื่องราวทั้งหมดที่เราเล่ามาวันนี้ แม้จะต่างที่มาต่างสถานการณ์ แต่ล้วนมีแกนกลางเดียวกันคือความกลัว ต่อสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจ จับต้องไม่ได้ และปรากฏตัวในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยครับ
จริงค่ะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของประสบการณ์และความเชื่อที่ผู้คนเขาประสบพบเจอ แล้วก็เล่าต่อๆกันมานะคะ การได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้มันก็เปิดให้เราเห็นว่า มนุษย์เราตีความและรับมือกับความกลัวในสิ่งที่อธิบายไม่ได้ด้วยวิธีที่หลากหลายจริง ๆ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็เชื่อมโยงกับความเชื่อที่หยั่งรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมของเรานั่นเอง
ว่าความเป็นไปได้ที่เรื่องราวเหล่านี้อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเล่า หรือว่าเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างโลกที่เราเห็น กับโลกที่เรามองไม่เห็นเนี่ย มันอาจจะบางกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ
อืม น่าคิดค่ะ
สิ่งลี้ลับเหล่านั้นอาจจะซ่อนอยู่ในมุมมืดในป่ารก หรือแม้กระทั่งแฝงอยู่ในร่างของใครบางคนที่อยู่ไกลๆตัวเราก็ได้ ใครจะไปรู้จริงไหมครับ
อย่าให้ความหลอนจบลงแค่นี้ กด subscribe เพื่อเดินทางไปกับเรา และกดแชร์เพื่อท้าทายเพื่อนของคุณ แล้วพบกันในความมืดมิดตอนต่อไป